เปิดความลับวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายของมนุษย์จะเป็นอย่างไร วิวัฒนาการไม่เคยหยุดตราบใดที่โลกยังหมุน มนุษย์เองก็ยังอยู่ในเส้นทางนี้ แล้วจุดสุดท้ายของวิวัฒนาการ หน้าตามนุษย์จะเป็นแบบไหน นักชีววิทยา ริชาร์ด ดอว์กินส์ เคยบอกว่ามนุษย์คือเครื่องจักรที่เอาตัวรอดจากยีนสร้างขึ้น หมายความว่าถ้าโลกเปลี่ยนแปลง ยีนก็จะบังคับให้ร่างกายเราเปลี่ยนเพื่อความอยู่รอด เมื่อโลกที่ร้อนขึ้น ผิวมนุษย์อาจเข้มขึ้น ดวงตาอาจใหญ่ขึ้นเพื่อรับแสง หรือแม้แต่โครงสร้างปอดและหัวใจ อาจปรับให้ทนมลพิษ และอากาศที่เบาบางลง นักเขียนอย่างยูวัล โนอาห์ ฮารารี ผู้เขียน Homo Deus กล่าวว่า มนุษย์อาจวิวัฒนาการไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่า มนุษย์กึ่งเทพ ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรม การฝังชิปสมอง และการรวมตัวกับ เอ ไอ ในอนาคตอาจไม่ใช่เพียงเนื้อหนัง แต่คือร่างกายผสมระหว่างชีวภาพกับเครื่องจักร นักคิดบางคนเสนอว่า มนุษย์อาจวิวัฒนาการไปจน ไม่ต้องมีร่างกาย อีกเลย เราอาจกลายเป็นเพียงสติปัญญาในเครือข่ายพลังงาน หรือความคิดที่อยู่ในจักรวาลแบบคลื่น เรย์ คุร์ซไวลนักอนาคตศาสตร์พูดถึง Singularity จุดที่มนุษย์กับเทคโนโลยีกลายเป็นสิ่งเดียวกัน และอาจไม่ต้องพึ่งร่างกายอีกต่อไป แล้วหน้าตาของมนุษย์อนาคตจะเป็นแบบไหน บางทฤษฎีเสนอว่า ดวงตาโต สมองใหญ่ ร่างกายผอมบาง เพราะไม่ต้องออกแรงเหมือนเดิม คล้ายสิ่งที่เราจินตนาการว่าเป็นเอเลี่ยน บางทฤษฎีบอกว่า มนุษย์จะไม่มีหน้า ไม่มีเพศ ไม่มีรูป เป็นเพียงพลังงานที่สื่อสารกันด้วยความคิด แล้วคุณล่ะคิดว่าจุดสูงสุดของวิวัฒนาการของมนุษย์จะเป็นอย่างไร กดติดตามไว้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องลับที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้